ดีค่ะวันนี้หมิงนะคะก็จะมาปล่อยสกุชชี่มีตำหนิล็อตที่ 17 กันนะคะราคา 5 บาทถึง 30 บาทนะคะขอบอกว่าหมิงขอพูดเร็วหน่อยนะคะเพราะว่า เมียหมิงเต็มนะคะโอเคค่ะก็ ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ชัดหรือว่าหมิงรีวิวไม่ละเอียดยังไงก็ทักไลน์เข้ามาถามได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู ID ไลน์กันก่อนเลยนะคะ ID ไลน์นะคะ mm04012550 นะคะถ้าฟังไม่ชัดเดี๋ยวหมิงจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะหมิงรับโอนทางธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเดียวนะคะแล้วก็เติมเงินกับบน EMS เท่านั้นนะคะ Wallet ไม่ได้รับนะคะวันนี้หมิงขอตอบแทนเพื่อนๆ ที่อุดหนุนหมิงมาตั้งแต่ล็อตแรกจนถึงล็อตนี้นะคะโดยการใครที่สั่งสกุชชี่วันนี้ตั้งแต่100 บาทนะคะโดยการขออภัยค่ะ100 บาทขึ้นไปไม่รวมค่าส่งนะคะหมิงจะส่งลทบให้ฟรีค่ะแต่ถ้า EMS หมิงขอเก็บ 40 บาทนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่ปล่อยกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะหมิงขอบอกเลยนะคะว่ามีเป็นนี่เลยนะคะเป็นเซตสกุชชี่20 บาทค่ะวันนี้เป็นของใหม่หมดนะคะแต่ว่า บางตัวก็จะหมิงอยากให้มันหมดสต็อกเร็วๆนะคะก็เลยเอามาเซลล์ให้เพื่อนๆนะคะคือบางตัวก็จะ slow นิดๆนะคะอย่างเช่นนี่เลยนะคะ แคปรูปมาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะตามนี้นะคะอาจจะไม่ได้ยกให้ดูทุกตัวนะคะ อุ้ม slow นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูของปล่อยกันบ้างนะคะ โอเคค่ะราคาแรกนะคะเป็นราคา5 บาทนะคะ คือแถวล่างสุดนะคะ5 บาทหมดเลยนะคะอาจจะไม่ได้หยิบให้